ร่วมเปิดศึกโดย น้ำหอมมาดามฟิน อิชิตันกรีนทีน้ำชาเขียวจากใบชาออร์แกนิก ไทยประกันชีวิต
เราจะเปิดศึกข้อที่สอง
ราศีใดในช่วงนี้ระวังเจ็บไข้ได้ป่วย
แฟนคุณคอพับ พับพับพับแฟนคุณคอพับ พับพับพับแล้วตอนนี้หลับ หลับหลับหลับไม่รู้เรื่องเลย
ตอบว่าราศีราศี
พี่ยุโกะครับ
เพราะอะไรคะ
เอ่อเพราะว่า ดูเขาแบบเขาทำงานเยอะ บางทีเขาเขาขายลูกชิ้นปลาบ่อยแบบขายแบบไม่หวัดไม่ไหวอ่ะคนเราเวลาทำงานหนักๆอ่ะมีล้มป่วยได้นะครับ
หรือว่าล้มป่วยเพราะว่าแบบไปสั่นอะไรเพิ่มไหมมันก็ต้องนอนพักนิดนึงนะมีไหมมี
ไปตามหางูหาอะไรนี่แหละ
ทำไมอ่ะ
เอางูมาทำลูกชิ้น โดนโดนงูจงอาง
ซีซั่นแรกขายเป็นงูซีซั่นสามไม่มีแล้วงูมันหมดแล้วก็เลยเป็นปลาธรรมดา
แล้วพี่ชมพู่ตอบว่า ตัวเอง
ทำไมอ่ะ
ก็ไม่ไม่รู้จะตอบใครในนี้เพราะทุกคนก็ดูแบบว่าดวงดีกันหมดแหละก็เอาตัวเองแล้วกันก็วัดจากตัวเองว่าเอออีกสักพักเราก็จะผ่าคลอดอยู่แล้ว
อ๋อเจ็บตัวอยู่ดี
เออเพราะหนูเป็นคนชอบคิดว่าเวลาคนทักว่าจะเลือดตกยางออกหนูพยายามจะไปทำอะไรให้มันเลือดออกอย่างเช่นดวงนี้ดวงไม่ดีจะมีเรื่องอุบัติเหตุเลือดออกนะหนูไปทำฟันเลย
พอเลือดออกแล้วไง
ใช่เหมือนเป็นการสะเดาะเคราะห์ก็คิดว่าเอ้ยถ้าเป็นดวงช่วงนี้ที่เราไม่ดีอาจจะแบบเฮ้ยเราจะต้องมีการผ่าตัดเหมือนกันอาจจะเป็นเราก็ได้แล้วก็มันก็ต้องดูแลตัวเองมากตอนนี้ก็เริ่มแบบพอแน่นๆอ่ะหายใจมันก็ลำบากขึ้นมีเรื่องของท้องอืดท้องเฟ้อเหมือนกันอันนี้ก็เลยตอบเป็นตัวเองว่าเอออาจจะเป็นช่วงนี้ที่แบบเออเรามีเหตุการณ์อย่างนี้ก็ได้นะคะ
ถึงฟลอยค่ะ พี่สิก
ตัวเอง
ทำไมอ่ะ
เพราะล่าสุดอาทิตย์ที่แล้วท้องเสียหนักท้องเสียหนักแบบคลานคือต้องคลานนะแม่ต้องมาดูแลที่บ้าน สี่ห้า วันติดอะครับคือไม่มีแรงกินข้าวไม่มีอะไรเลยแล้วก็เป็นคนที่แบบชอบท้องอืดชอบมีปัญหาเกี่ยวกับระบบ
ชอบก็ไม่น่าบ่น
ไม่ใช่หมายถึงว่าเป็นคนชอบแบบระบบภายในระบบลำไส้ชอบมีปัญหาเป็นคนท้องอ่อนธาตุอ่อน
ช่วงนี้แถวเกษตรนวมินทร์มีอะไรไปให้กิน
อะไรฮะ
แถวเกษตรนวลจันทร์มีอะไรให้กิน
ทำไมล่ะฮะ
เราเจอรถขับบ่อยมากเลย
ไม่เราไปบ้านรุ่นพี่คุยงานกันเรื่องโปรเจกต์หลังโควิดอะไรเงี้ยฮะ
ไม่ได้ไปกินอะไร
ไม่ได้ไปกินอะไรใช่ก็เลยคิดว่าเป็นตัวเองเพราะตัวเองรู้สึกว่า
ทำไมตาล็อกแรกล็อกแรก
เออทำไมตาดูแบบ
นี่แล้ววัน พา
ค่อยๆพูดสิเพื่อนค่อยๆพูด
พาลูกไปเดินเล่นนะเห็นฟอยขับรถมาจอด มันทักเราช้ามากเลยนะจนเราต้องตะโกนฟอยฟอยพี่ผู้ฟอยเหมือนแบบไม่อยากทักหันมาอ้าวพี่ผู้
นี่จริงอะเขาหลอกเราอยู่เราก็ไม่น่าไป
อย่าว่าแต่พี่ผู้เจอเลยหนูก็เจอนางบ่อยๆก็ที่เชียงใหม่ไงเจอที่ขับมอเตอร์ไซค์มาฟอยฟอย
ยังไง
ฟอยถามว่าสักขวดปะล่าสักขวดปะล่า น้ำพุ่งน้ำพุ่ง
เจอบ่อยกันจังเลยนะ คนน่ารักเชียว ก็เลยคิดว่าตัวเองเพราะว่าช่วงนี้เพิ่งไม่สบายเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว
โอเคค่ะบุโกะตอบว่าราศี มีน
อ๋อตัวเองตอบตัวเองกันหมดเลย
คือไม่ได้แช่งตัวเองแต่ว่าดูจากพื้นดวงแล้วคือมีอาจารย์หมอดูหลายท่านทักว่าเรื่องธุรกิจเรื่องการงานดีแต่มันจะส่งผลมาถึงเรื่องสุขภาพเมื่ออย่างหนึ่งดีอีกอย่างหนึ่งจะไม่ดีเพราะฉะนั้นเนี่ยบุโกะก็เลยวางแผนตั้งแต่แรกแล้วว่าถ้าเกิดสมมติว่ามีวิธีไหนไหมที่จะแก้เคล็ดอะไรอย่างเงี้ยนอกจากบริจาคเลือดถ้าเกิดดวงที่มันจะโดนเลือดตกยางออกมันต้องบริจาคเลือดมันจะไม่ได้บุโกะก็เลยถามหมอดูว่าศัลยกรรมได้ไหมเพราะทุกครั้งที่ดวงจะโดนตกยางออกจะทำศัลยกรรมนี่เรื่องจริงไม่ได้อ้างนะ
อ๋อ
หมอบอกว่าได้แต่ว่าถ้าเกิดสมมติทำเล็กๆน้อยๆอ่ะ มันจะไม่ได้นะแบบว่ากดสิวฉีดสิวบุโกะก็เลยเลือกไปทำศัลยกรรมเป็นทำมิทาก็คือตัดหนังหน้าท้องทิ้ง
โอ้โห
ใหญ่เลย
อ๋อไอ้ที่ซีซั่นสามที่ไม่ใช่งูเป็นหนังหน้าท้องเขา
เอามาทำได้แปดสิบกิโล
เยอะเลยขนาดนั้นเลยบุ๊ก
ก็เลยอันนี้คือจริงๆก็เลยแบบว่าเลยถามหมอดูว่าถ้าเกิดสมมติว่าเราไปทำศัลยกรรมโดยการแก้ดวงได้ไหมเออไหนๆก็วางแผนอยู่แล้วก็ทำเลย
แล้วตอบว่า
ตอบว่าราศี
นี่ ตามอีกแล้ว
เชื่อพี่บุโกะค่ะเพราะว่ามันเป็นการสะเดาะเคราะห์สะเดาะเคราะห์
สะเดาะเคราะห์
ถูกแล้วถือว่าเป็นการสะเดาะเคราะห์
เสียเลือดเสียเนื้อไป
ใหญ่มากๆเลยนะลงทุนมากๆก็ก็เชื่อแล้วกันเป็นพี่บุโกะค่ะ
ไม่ได้สะเดาะเคราะห์สะเดาะแค่อะไรหรอกมันอยากที่จะตัดหนังหน้าท้องไปเรื่อย
สะเดาะเคราะห์จริงๆอาจารย์บอก
หาเรื่องตลอดแหละ
หนูถือคติกรุงโรมไม่ได้สร้างเสร็จในวันเดียวศัลยกรรมก็เช่นกันค่ะ
ตัวเองแล้วกันครับ
ก็ตัวเองเยอะจัง
ก็แบบไม่อยากจะ เหมือนเป็นเรื่องที่ไม่ค่อยดีอะไรเงี้ยก็ไม่อยากจะให้ใครก็เหมือนเหมือนกันว่าเป็นการสะเดาะเคราะห์เหมือนกันอย่างที่ทุกคนบอกแล้วก็ผมว่าช่วงนี้ทุกราศีต้องระวังตัวเองด้วยสถานการณ์บ้านเมืองที่เป็นโควิดหลายๆอย่างเนี่ยทุกคนเนี่ยต้องระวังตัวเองเป็นพิเศษอยู่แล้วในเรื่องของการเจ็บไข้ได้ป่วยต่างๆก็อยากให้ทุกคนระวังตัวด้วยเรื่องนี้ก็ไม่มีใครอยากจะให้เกิดอยู่แล้วครับก็อยากให้ทุกคนปลอดภัย
พูดดีพูดดีค่ะ
พี่มันตอบว่าราศีราศีกรกฎตัวเอง
เอาอย่างนี้ เรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ไม่ดีแล้วก็ ไม่อยากจะให้คนอื่นได้ได้ผลนี้มันเป็นเรื่องในอนาคตเพราะฉะนั้นก็คิดซะว่าตัวเองในอนาคตเนี่ยอาจจะเลือดตกยางออกไม่เลือดตกยางออกมานานแล้วอยากจะเลือดออก
พี่ชาวตอบว่าราศี
ตามพื้นดวงนะครับที่ศึกษามาราศีนี้ฮะมิถุนครับ นะครับผม อันนี้คือตามพื้นดวงเพราะว่าในราศีมิถุนเนี่ยจะเจ็บออดแอดมาตั้งแต่ปลายปีที่แล้วแล้วนะครับผมแล้วก็มาในช่วงของ ปลาย เมษายนที่ผ่านมานะครับผมนะที่ผ่านมาเนี่ยคือชาวราศีมิถุนเนี่ยจะมีดาวพุธเป็นดาวประจำตัว แล้วมาเจอกับนะครับราหูที่เข้ามาพอดีช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมา ก็จะทำให้ตัวเองเนี่ยมีในเรื่องของความคิดที่เรื่องของความไม่สบายใจ มีเรื่องของอสิ่งที่เราอาจจะคิดไปเองทำให้การพักผ่อนนอนหลับการกินอาหาร หรือว่าการใช้ชีวิตประจำวันเนี่ยมันผิดเพี้ยนผิดแปลกไป ก็เลยทำให้ตัวเองเนี่ยป่วยโดยไม่รู้ตัว เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันก็เลยมีสาเหตุมาจากการที่เราใช้ชีวิตแบบ จากปกติ แล้วเราไปคิดนู่นคิดนี่นอนไม่หลับคิดมากนู่นนี่นั่นทำให้ร่างกายรวนก็เลยอาจจะป่วยได้ก็เลยตอบราศีมิถุนครับผม
วิเคราะห์ดีวิเคราะห์ดีแต่พี่อ๋องตอบว่าราศีพิจิก
ฟอย
คือฟอยเขาเนี่ยเป็นคนเดินทางเยอะ ไปไปกับกับกรุงเทพเชียงใหม่อะไรแบบนี้บางทีอากงอากาศมันเปลี่ยนแปลงกระทันหันมันก็อาจจะทำให้แบบว่าเกิดอาการแบบแปรปรวนของร่างกายได้ แล้วเขาเป็นคนปากไม่ค่อยดีด้วยค่ะเขาอาจจะโดนแบบรองทงรองเท้าเคลี้ยงใส่ก็เลยเป็นทำให้ป่วยได้
โดนกระทงกระทืบนะ
ใช่ก็เลยรู้สึกว่าเออน่าจะเป็นฟลอยด์ที่สุดแล้วกับการจะโยนเรื่องของบุญบาปไปให้เขา
จียอนตอบว่าราศี กัน
พี่เชาเชา
พี่เชาเชาค่ะ อันนี้คือแบบหนูสังสังเกตตั้งตั้งนานแล้วค่ะ เวลาแบบหนูทำงานกับพี่เชาเชาเนี่ยก็คือแบบเขาเหนื่อยง่ายแล้วก็แบบขยับนิดหน่อยก็คือแบบเหงื่อออกแล้วแล้วก็แบบ
ไขมันพี่เยอะจียอน
ไม่เขา burn ดี
แล้วเขาก็เขาก็หอบง่ายๆด้วย ก็เลยอยากให้เขา
เจ็บไข้ได้ป่วยได้
ใช่ค่ะ
พี่กัปตันตอบว่าราศี
มิถุนครับ
น้องเจนนิส
ก็เพราะว่าเห็นเจนิสเพิ่งปล่อยเพลงด้วยแล้วรู้สึกว่าเวลาปล่อยเพลงอ่ะการเดินสายการโปรโมทการทำอะไรอย่างเงี้ยมันค่อนข้างที่จะหนักทั้งตื่นเช้าแล้วกว่าจะได้นอนแล้วรวมถึงความเครียดด้วยอ่ะผมก็เลยรู้สึกว่าน้องเขามีโอกาสที่อาจจะแบบเหนื่อยมากขึ้นหรือว่าแบบอ่อนเพลียได้ครับ
นั่นนะเป็นห่วง
เดี๋ยวอย่าหากระถินให้หนูเลยอย่าหากระถินให้หนูเลย
อ๋อเหรออ๋อกลัวปัญหาจะถึงใช่ไหม
กลัวทัวร์ลง
อ๋อกลัวทัวร์ลง
อ๋อเขาเรียกว่ากระถินเหรอเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวทัวร์ลง
กลิ่นกลิ่นควันรถจอดอยู่หน้าโพลีพลัสแน่นเลยเนาะ
อ๋ออย่าหากระถินให้หนูค่ะแม่
อ่ะแล้วถึงเจนิสค่ะราศีเมถุนตัวเอง
เอ้ย
มันก็เหมือนที่พี่ชาวบอกคือปีนี้เป็นปีแรกที่หนูนอนไม่ค่อยหลับค่ะ ปกติเป็นคนนอนหลับง่ายมาก แต่ช่วงนี้นอนไม่หลับ แล้วก็ช่วงโควิดล่าสุดก็คือน้ำหนักหายไปสามโล
นอนไม่หลับนานแค่ไหน
ทั่วไปจะนอนหลับสนิทแต่ว่าช่วงนี้ก็จะตื่นระหว่างคืนหรือว่าฝันเยอะอย่างเงี้ยค่ะ
ฝันเยอะ
ฝันเยอะ
อ๋อแสดงว่าหลับไม่ลึกหลับไม่ลึก
ใช่ใช่
อ่าฮะ
พี่หมอพี่หมอช่วยได้ไหมคะ
อันนี้พี่อยากจะให้ไปแนะนำพี่แนะนำให้หนูไปปรึกษากับอาภพรนครสวรรค์
ทำไมคะ
น้องนอนไม่หลับน้องนอนไม่หลับ
โอ้ย อันนี้ได้อันนี้ได้
ได้แค่นี้หลังจากนั้นเขาจำไม่ได้แล้วนะ
ก็คิดสิทธิ์ไอ้กลัวลิขสิทธิ์กลัวลิขสิทธิ์
เลยกันค่ะอาจารย์ลิงฟันทิ้ง
ราศีที่ในช่วงนี้ระวังเจ็บไข้ได้ป่วยคือราศี มีคนถูกครับ
แก้ดวงไปแก้ดวงไป
ร่วมเปิดศึกโดย เอ ไอ เอส ห้าจี นิสสันอเมร่าสปอร์ตเทคใหม่ ดรจิว จี ไฟว์ Essence Plus
อาจารย์ลิงฟันทิ้ง
ราศีที่ในช่วงนี้ระวังเจ็บไข้ได้ป่วยคือราศี มีคนถูกครับ
แก้ดวงไปแก้ดวงไป
พิจิกครับ ฟอยถูกนะฮะ
ราศีที่ในช่วงนี้ระวังเจ็บไข้ได้ป่วยได้แก่ชาวราศีพิจิกชาวราศีพิจิก ถูกราหูเล็งชะตาเงามืดเงากรรมเล็งชะตามาตั้งแต่สิบกันยายนปีที่แล้วจนถึงมีนาคม ปีสองพันหกสิบห้าคือปีหน้านี่มุมที่หนึ่งนะ มุมที่สองราศีพิจิกโดนดาวเสาร์โยกหน้ากับดวงชะตาเป็นกรรมวิบากการพบปะการติดต่อกันไปมาหาสู่ ประมาทไม่ได้สถานการณ์โรคโควิด สิบเก้า ระบาดอย่างนี้คุณอยู่ใน ในจังหวะดวงชะตาที่ที่ล่อแหลมที่สุ่มเสี่ยงนะครับ สามนะครับ ดาวประจำตัวของชาวราศีพิจิกโคจรได้ตำแหน่งเป็นนิจคือเสื่อมหมดแรงอ่อนกำลังมาราวๆสัก พักหนึ่งแล้วแล้วจะสิ้นสุดวันที่สิบเก้ากรกฎาคมก็แปลว่า ช่วงนี้ระวังที่สุดประมาทไม่ได้เลยนะครับกาดตกไม่ได้เป็นอันขาด ทั้งโรคโควิด สิบเก้า หรือโรคภัยไข้เจ็บอื่นๆเนี่ยนะครับเรามัดระวังให้มากต้องระวังอย่างหนักเนี่ยช่วงนี้ไปจนถึงวันที่สิบเก้ากรกฎาคม เพราะดาวประจำตัวอยู่ในจังหวะที่เรียกว่าอ่อนแอ ไม่มีภูมิคุ้มกันก็พักผ่อนให้เพียงพอนะครับออกกำลังกาย รับประทานอาหารให้เป็นประโยชน์ให้ครบทุกหมู่ โดยเฉพาะพืชผักผลไม้เนี่ยนะครับประการสำคัญและนี่คือเรื่องที่บอกให้คุณระวังไม่ใช่แปลว่าคุณจะป่วยนะ แต่มันมีเกณฑ์ และสถานการณ์ปัจจุบันมันมีเรื่องโรคระบาดอยู่ เพราะฉะนั้นก็ขอให้ระมัดระวังตัวสุดท้ายยังไงก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยอย่าได้เป็นอะไรนะครับเอาละครับด้วยเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลที่ว่ามานี้ จึงนำมาเป็นบทสรุปในทางโหราศาสตร์แบบฟันธงที่ว่า ราศีที่ในช่วงนี้ระวังเจ็บไข้ได้ป่วยได้แก่ชาวราศีพิจิกฟันธงครับ
แฟนคุณคอพับ พับพับพับแฟนคุณค พับ พับพับพับแล้วตอนนี้หลับ หลับหลับหลับไม่รู้
เฮ้ เฮ้
ยังไงเจ็บป่วยอะไรขนาดไหน
ใช่ก็ที่ผม
บ่อยขนาดไหน
ว่าล่าสุดผมเพิ่งท้องเสียไปเดินไม่ได้เลยเพราะว่าคือแบบช่วยตัวเองไม่ได้อะ
ช่วยตัวเองไม่ได้
ต้องให้แม่มาช่วยคือมืออะแทบจะไม่มีแรงอะคือปกติเราทำอะไรเองได้ทำกับข้าวง่ายๆได้แต่อันนี้คือแบบไม่มีแรง
คือถึงขั้นเข้าโรงพยาบาลไหม
เกือบจะเข้าแม่บอกว่าถ้าเกิดอีกวันหนึ่งยังไม่ดีขึ้นจะแอดมิดแล้วเพราะว่าเป็นอยู่ประมาณสี่วันติดๆกันเลย
เออคือไอ้เรื่องท้องไส้เนี่ยเราเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว
ผมเป็นคนที่แบบคือหลายๆที่นะครับหมอดูหรือพระก็บอกว่าจะมีปัญหาเรื่องลำไส้เรื่องอะไรให้กินดีๆดูแลตัวเองดีๆกินให้เป็นเวลาผมเป็นคนกินไม่ค่อยเป็นเวลา
ไม่แต่ก็กินอาหารที่เป็นแบบไม่มีเนื้อสัตว์อะไรอย่างนี้
ใช่ครับเคยเคยอยู่แต่จริงๆแล้วมันกินอย่างนี้มากก็ไม่ดีมันก็ต้อง balance กันทั้งสองแบบอะไรเงี้ยครับ
อ๋อแล้วก็ไอ้เรื่องอุบัติเหตุอ่ะ
อุบัติเหตุเพิ่งเกิดขึ้นมาเมื่อตอนพฤศจิกาที่ผ่านมาผมไปแข่งปั่นจักรยานแล้วก็ล้มแล้วมีแผลเย็บอะไรเงี้ย
มีเย็บเลยเหรอ
มีเย็บครับมีเย็บแล้ว
เราเกิดอุบัติเหตุบ่อยเหรอ
คือเนี่ยผมมาปกติไม่ค่อยเกิดอุบัติเหตุเพราะผมเดินทางบ่อยมากอย่างที่พี่อ๋องบอกไปเชียงใหม่ทุกครั้งคือเดินทางไกลไปคนเดียวก็ไป แล้วคือก็ยังไม่เคยเจออะไรแต่ก็คือคิดซะว่าเมื่อสองเมื่ออาทิตย์ที่แล้วก็เหมือนว่าฟาดเคราะห์หรือมั้งครับจากที่อาจารย์หมอลักษณ์บอก
ประมาณช่วงที่เราออกอากาศจนถึงประมาณวันที่สิบเก้าเนี่ย
อ่ะช่วงนี้ระวังแต่เป็นช่วง
อาจารย์บอกฝากบอก
สั้นๆเนี่ยแหละแต่ต้องระวังให้ดี
คือ
เจ็บไข้ได้ป่วย
เจ็บไข้ได้ป่วยมันไม่ใช่แค่เหมือนแบบว่า
อุบัติเหตุ
มันอาจจะเป็นช่วงนั้นเราอาจจะนอนน้อยหรือเราประมาทเราไป
ภูมิต่ำ
เอ่อภูมิต่ำอ่ะให้ระวังตัวแล้วก็อย่าประมาทก็เหมือนที่พระเจ้าบอกถ้าเราไม่ประมาทซะมันก็เราก็จะปลอดภัยแต่ถ้ามันถึงกรรมต้องโดนมันก็โดนนั่นแหละเราจะได้ทำใจกับมันได้ใช่ไหมเราก็ต้องสู้กับมันเมื่อโดนเราก็รักษาก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับผมวันนี้นะฮะ เอ ไอ เอส มอบซิมเบอร์มงคลเสริมชีวิตกับทุกศาสตร์คัดเบอร์พิเศษจาก เอ ไอ เอส Lucky Number มาเพื่อรายการศึก สิบสอง ราศีเท่านั้นนะครับ มอบให้ด้วยนะครับผม
ได้ไปแล้วนะคะเปิดใช้เลยค่ะจะได้หนุนดวงนะคะจากร้ายจะได้กลายเป็นดี
เท่านั้นยังไม่พอนะครับก็อาจารย์ลักษณ์ฝากพระปรกใบมะขามสมเด็จธงชัยนะครับก็มอบให้ด้วยนะฮะที่วัดไตรมิตรนะครับแล้วก็พระชัยวัฒน์นะครับของสมเด็จธงชัยเช่นกันนะครับคือโรคร้ายภัยร้ายต่างๆก็จะได้แคล้วคลาดหายไปว่างั้นนะครับผมมอบให้นะครับ
ข้อนี้นะคะมีคนตอบถูกทั้งหมดสองคนค่ะนั่นก็คือฟลอยแล้วก็ดีเจอ๋องนะคะแต่ว่าฟลอยค่ะตอบถูกสองข้อไม่ต้องจับธง
ก็สำหรับชาวราศีพิจิกนะครับจากที่ได้ฟังหมอลักษณ์ไปเนี่ยนะครับก็คือไม่ต้องกลัวนะครับจริงๆแล้วทุกคนเนี่ยก็คือต้องระวังตัวเองกันอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องเจ็บไข้ป่วยต่างๆยิ่งช่วงนี้เนี่ยช่วงโควิด สิบเก้า ด้วยนะครับยังไงก็รักษาตัวเองรักษาระยะห่างนะครับล้างมือบ่อยๆแล้วก็ใส่แมสตลอดเวลาที่ออกจากบ้านถ้าไม่จำเป็นอย่าออกไปไหนแต่ถ้าจำเป็นก็คือรีบไปและรีบกลับบ้านให้เร็วที่สุดนะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับใครที่รอฉีดวัคซีนก็รอฉีดไปแต่ใครยังไม่ฉีดก็รักษาตัวด้วยนะครับ
รอบนี้นะคะคือรอบเงินขวัญถุงค่ะสนับสนุนโดย เอ ไอ เอส ห้าจี คลื่นมากสุดเร็วที่สุดทั่วไทย
โชคดีสุดๆนะครับวันนี้นะฮะเขาไม่ต้องจับธงกับใครนะครับเขาเอาเงินที่ตัวเองได้ไปรักษาตัวที่เขาจะต้องบาดเจ็บล้มป่วยลง
เฮ้ยยังไม่เป็นแต่หลังสิบเก้าค่อยคุยกัน
ตอบถูกแบบนี้ค่ะผู้โชคดีนะคะก็คือฟรอยนั่นเองค่ะได้รับเงินขวัญถุง หนึ่งหมื่น บาทจาก เอ ไอ เอส ห้าจี คลื่นมากสุดเร็วที่สุดทั่วไทย
เชิญลิซ่า
ลิซ่าไม่ต้องกลัวฟอยนะจ๊ะ
ดวงปังสุดๆไปเลยนะน้องนะ
ขอบคุณลิซ่าครับ
และขอขอบคุณผู้ร่วมศึกทั้ง สิบสอง ราศีด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
คุณผู้ชมนะคะสามารถติดตามความสนุกแบบนี้ย้อนหลังได้ทาง Facebook ศึก สิบสอง ราศีค่ะ YouTube Polyplus Entertainment และ Instagram Polyplus จัดให้แล้วพบกันเป็นประจำนะคะทุกวันอาทิตย์เที่ยงสิบห้า
มาเช็คดวงกับเราแม่นที่สุดก่อนใครกับศึก สิบสอง ราศีศึกนี้ศึกเดียวที่จะทำให้คุณรู้ลึกรู้ดี
รู้ในสิ่งที่คุณไม่เคยรู้มาก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โพลีพลัสจัดให้